สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราภา ใต้มงคลชัยค่ะ รหัสนักศึกษา 1540209424 ค่ะ section 2921 เลขที่ 7
Baby 내게 반해버린 내게 왜 이래. 두렵다고 물러서지 말고 그냥 내게 맡겨봐라 어때 My lady. Butterfly 너를 만난 첫 순간 눈이 번쩍 머리 stop 벨이 딩동 울렸어. 난 말야 멋진 놈 착한 놈 그런 놈은 아니지만 나름대로 괜찮은 bad boy. 너는 마치 butterfly 너무 약해 빠졌어 너무 순해 빠졌어 널 곁에 둬야겠어.
ค่ะ จากเมื่อกี้นะคะที่เราได้ทำการสรุปเนื้อหาแล้วก็ทำเป็น mind mapping อย่างนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันดูเลอะนิดนึงแต่ว่ามันมีเนื้อหานะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของกระบวนการวิจัยของผู้บริโภคค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในรายละเอียดย่อยกัน ค่ะกระบวนการวิจัยผู้บริโภคนะคะ อย่างแรกที่เราจะเริ่มก็คือเริ่มที่การกำหนดปัญหาของเรื่องที่จะศึกษาก่อนนะคะ ก็กำหนดมาว่าเราสงสัยเรื่องอะไรอย่างกลุ่มดิฉันที่ไปทำก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำค่ะ ก็สงสัยว่าการที่ผู้บริโภคจะเลือกซื้อน้ำเนี่ยเขาจะเลือกซื้อจากอะไรนะคะ ประเด็นที่2มาก็คือ การกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยค่ะ ก็คือเป้าหมายของโครงการวิจัยของเรานี้ ว่าเรามีเป้าหมายว่าที่ฉันไปศึกษาเนี่ยต้องการอยากจะรู้เรื่องอะไรอะค่ะ อย่างที่3ค่ะคือการออกแบบและการจัดเตรียมการวิจัยนะคะ อันนี้จะเยอะหน่อย อันนี้จะแบ่งออกมาเป็นการกำหนดรูปแบบการวิจัยค่ะ ซึ่งมี2ข้อมูลค่ะ เรียกว่าข้อมูลทุติยภูมิกับข้อมูลปฐมภูมิค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิก็จะเป็นแบบพวกสังเกตสำรวจสัมภาษณ์แล้วก็ทดลองค่ะ แบบที่2นะคะก็คือเครื่องมือวัดและเครื่องมือในการเก็บข้อมูลค่ะ แบ่งอย่างนี้ค่ะ เครื่องมือวัดก็คือเป็นชื่อหรือระดับแบ่งกลุ่มอะค่ะ เป็นแบบจัดอันดับแบบช่วงหรือว่าเป็นแบบอัตราส่วนค่ะ ส่วนเครื่องมือในการเก็บข้อมูลเนี่ยจะใช้แบบสอบถามค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากแพร่หลาย แล้วก็ได้ข้อมูลที่แม่นยำค่ะ แบบที่3นะคะก็คือขนาดของกลุ่มตัวอย่างและการคัดเลือกตัวอย่างค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันที่เราได้ไปทำเกี่ยวกับขวดน้ำเนี่ยแล้วก็คัดเลือกมาแต่ละคณะเหมือนกันนะคะ คณะละ1คนทั้งหมด4คนพอดี สุดท้ายค่ะเป็นแผนการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ นี่ไปแค่ 3 อันนะคะ ต่อไปอันที่ 4 ค่ะ ก็คือการรวบรวมข้อมูล เราก็ได้มาจากการที่เราไปคัดเลือกคนมาสัมภาษณ์แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มตัวอย่าง อย่างที่ 5 ค่ะ ก็คือการประมวลผลวิเคราะห์และแปลความหมายค่ะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าได้ข้อมูลมาแล้วแปลความหมายไม่ถูกก็จะ งานทั้งหมดก็จะเสียไปเลย อย่างแรกก็คือการประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็คือข้อมูลที่ได้ทั้งหมดจากการถูกสัมภาษณ์ จากการไปสัมภาษณ์เขาเอามาประมวลผล อย่างที่ 2 คือวางแผนการวิเคราะห์ข้อมูลใช้กฎเกณฑ์ใด และก็อย่างที่ 3 แปลความหมายออกมาแล้วสรุปออกมาเป็นเรื่องๆ สุดท้ายค่ะ ได้ข้อมูลแล้ววิเคราะห์แล้ว ก็คือถึงการสรุปผลวิจัยค่ะ แล้วก็นำมาเสนอเป็นรายงานถึงตอนนี้ค่ะ